ครับบรรยากาศท่าเรืออำเภอท่าอุเทนเช้าวันนี้ครับ เรือคนแม่ค้าเข้ามาจากฝั่งลาวครับ นี่ก็อีกหนึ่งลำกำลังเข้ามา มีทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสครับ ตอนเช้าครับ ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทน สินค้าก็ตามฤดูกาลครับ สินค้าก็เป็นพวกอาหารป่าอาหารบ้านนี่แหละครับ ปูปลาตามฤดูกาลที่หาได้ครับ อันนี้ก็พ่อค้ากันหลายอยู่นะ แม่ค้ากันหลายอยู่ หน้านี้ก็สิอาหารจะไม่ค่อยหลายขึ้นหน้าฝนครับ หน้าฝนจะเยอะ
ขวดละแก้ว
แม่น แม่น ขวดละ
ขีดละ 40
ไอ้นั่นก็ได้ เอาคั่วพร้อมกันกับพวกข่า พวกตะไคร้ พวกหอมแดงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คั่วไปเฮ็ดน้ำจิ้มก็ได้ น้ำพริกเนาะ มันได้ โอ้ ได้หลายอยู่เลยนะ
นั่นแหละ เราเอาขายไอ้ขีดละ 50
50 บาทครับ
ซื้อประเดิมแน่ ต้นเอามีดมาตัด
เสียงฮ้องแซวๆ เลยนะ
เอาไปจ้ะ
จักจั่น จั๊กจั่น
เอาจักขีดนึงเดี๋ยวดู ซื้อประเดิมให้แน่
เดี๋ยวไปซื้อให้อยู่น่ะ อันนี้เฮ็ดละแม่
เออ เดี๋ยวถามนี่
ครับ
ขีดละ 50 จ้า
50 ครับ
ขีดละ 50 บาท แม่น ขีดนึงก็ได้หลายอยู่ได้ มันเบา
ครับ หลายอยู่ครับ
มันเบา มันผสมก็ถูกกันหมดเลยนะ
มันรวมกัน
มันรวมกันมานี่
แล้วจะขีดคะ
เอาไปเลยป่นบ่
ป่น
ใส่จะบ้า
ไข่มดแดง ต้องมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ กับข้าววันนี้กับอาหารอีสานบ้านเฮาครับ ขายกันเนาะครับ ไปค้ากับหยุดสไลด์อยู่ครับ ขายไข่มด ขายหน่อไม้ ขายหน่อเหล้าครับ โอ้ เสียง โอ้ เสียงอยู่นี่เนาะ แอด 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 อยู่นี่ โอ้ จักจั่นเลย
ขีดละ 50
50 บาทบ่ครับ โอ้ ขีดหนึ่งบ่นี่
ค่ะ ขีดหนึ่งค่ะ
โอ้ ก็หลายอยู่เนาะ
หลายอยู่
หลายอยู่ครับ โอ้ พอได้
จะเอามาแต่เพิ่นได้ทำมือ จันทบุรี
ครับ ครับ
บ้านเฮาบ่มี
โอ้ย บ้านเฮาบ่มีครับ มีก็มีน้อย <laughs> มีก็มีน้อยครับ ปลา โอ้เด็กกับปลา เด็กกับปลาใหญ่ขนาดนี้
ปลาใหญ่โลละ50จ้า
โลละ50 บาทครับ อยากได้ปลาใหญ่มาทางนี้นะครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่อีหลี
ขายถูกขาย
จ้า
<laughs>
จะมาเด้อร้านผมขายมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยคนนะครับ
ร้านตะลงขายมาเด้อได้มื้อนี้เปลี่ยนแผนแล้วนะบ่ได้ขายแต่แล้วมีแต่มา
ปลาตัวใหญ่ครับ เอา แต่จริงไม่มีแล้วครับ
หมดครับหมดขายดีแต่นายครับ
โอ้ เพิ่นขายน้ำส้มนี่
ส้มผู้ลูกครับชิมได้ครับ
เอาเด้อกลับมาซิมเด้อ รับประกันความเปรี้ยว
เอา10 บาทอยู่นี่แล้วจากคุณแม่ เกียร์ก็10
<laughs>
บาทครับ
ครับ ตลาดนัดไทยเลนเช้าวันจันทร์วันนี้ครับ อาหารตามฤดูกาล หน้านี้จะเป็นไข่มดหลายหลาย ไข่มดก็เริ่มออก
ปลาวะจ้ามีหมดจ้า
ครับ ครับ
ไข่มดจ้า
มีมดมีปลาปลาถุงเท่าไหร่ครับ
อันนี้ปะจ้า
อืม
50 บาทจ้า
คนละ50 บาทโอ้ตัดหัวเรียบร้อยเนาะ
ตัดหมดเรียบร้อยจ้าเอาไปให้กินได้เลย เอาไหมคะ
เอาไปพี่น้องก็เอาไปทอดเนาะ
จ้า
ตรงนั้นก็มีไข่มดไข่เม็ด
ตับส้มก็แซ่บจ้า
ไข่มดไข่น้อยไข่ใหญ่มีเบิดครับ
นี่ไข่มดดำจ้ะ
ฮะไข่มดดำบ่
ไข่มดไห่ยันน่ะ
อ๋อ บ่ถือว่ามันไข่บ่คือกันเนาะ นี่ครับ
มดไห่
แผงก่อนเลือกเอา
มันแพงมันแพงเขาเดือแต่ไหน
อ่ะ
โอ้ปลา
จะเอาห้าแผงคือละแผงละ10 บาท
ขายถุงเท่าใดไหมค้าปลา
เอาแผงเดียวน่ะ 20 บาท
เออ ถุงละ80อันนี้เด็ก
เอา70ไปโลแพงที่ว่า
ฮะ
กิโล
แผงออกเบิ่งดู
อ๋อกิโลละ 100
เจ้าเสียเอาเบิดนี่บ่
บ่เอาจะห้าแต่
กับ
หา
ขายปลาครับตอนนี้
แผงกับ 50 บาทนั่นล่ะ เด้อ เอาเลือกเอาสับเอาแล้วก็ไปว่างไว้ทั้งคุณแน่มันสิเฮ็ดให้
อืม
ไอ้ฮับไปได้
อ่ะ
ยกเบิ่ง
ครับ
ตัวไหนดีบ่ดียกเบิ่งแล้วก็ซ้อนกันไว้
อ๋อนะครับอันนี้ก็ขายไข่ลูก
บ่ให้เลือกบ่
บ่ให้เลือกถ้าเลือกหน่วยละบาทแน่นอน
<laughs>
เขาเลือกด้วยละบาทบ่
นี่ถ้าเลือกเอาหน่วยดีๆโอ้คือดีแท้อันนี้หน่วยละบาท
บ่เลยบ่ แบบไม่นาแบบนี้นะบ่ให้เลือกอะไร
อ๋อ
บ่ให้เลือกครับ
ไว้เลือก
บ่ให้เลือกเลย
แม่นยกเบิ่งยกแผงให้ซื้อ
โอ้อันนี้ก็ไข่ลูกบ่
ไข่เข่าครับไข่เข่า
ไข่เข่าเนาะ
มีแต่ไข่ข้าวนะ
มีแต่ไข่ข้าว นะครับ โอ้
เอาได้ไหมแผงละ 20 บาท
นี่ครับ
เลือกเอาหน่วยละบาท
อืม
เอาบ่ ถ้าซื้อยกจังซี่โอ้
ยกไปเลย
ต้องการนี่20 บาท
20 บาทโอ้คุ้ม
แต่ว่าถ้าเลือกเอาเป็นหน่วยโอ้หน่วยนี่คือดีแท้หน่วยละบาท
อืม
ตามสบาย
ยกเลยยกแผงเลย <laughs> 20 บาทเลย นะครับ ครับบรรยากาศตลาดท่าอุเทนครับ ตลาดนัดไทยลาว ไข่มดมีแม่มดโอ้เนี่ยแล้วก็เอิ้นแม่มดครับ ครับ
แม่แป้งก็มีด้วยค่ะ แม่มดแดงก็มีด้วยค่ะ
แม่มดโอ้แม่มดแดงก็มีครับมีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ นะครับ
อันนี้ที่60แม่
กับไข่มดแดงป่า
อันนี้จานละ60อ่ะนี่
ยังแมงแคงอยู่ครับ
อันนี้3
โอ้แมงแคงจานละ100เลยแมงแคง
จานละ 100
แมงแคงข้อเนาะ
หอมพักอันนี้ค่ะ
ครับ ไข่มดก็100 บาทครับไข่ต้นๆนะครับ
ไว้ให้ลูกค้าจังหน่อย
ไข่ต้นมันครับ
ตัวนี้หอมพักไข่เต็มท้อง
ตอนนี้ไข่มดแดงกำลังออกครับมาเบิ่งกัน
มีอันเล็กที่15อยู่นี่เดิมมีค้าอยู่
ครับหอมเอามาคืน
80
แมงแคง
แม่บอกกันเลยว่าตัววินว่าบากนะบ่มีเด้อ
ครับเดี๋ยวลูกสิบเซนพาย่างเลาะเบิ่งครับ ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทน แถวนี้เป็นขายอย่างกันเนาะ หนังเค็มโอ้ หนังเค็มมันละ100ครับ หนังเค็มใหญ่ๆ
รับประกันความอร่อย
ครับ ขายเขียดใช่ไหม อันนี้ก็มีเขียดตรงเขียดนา มีหน่อไม้มีสารมีไข่มดแดงครับ โอ้เบิ่งเอาไปครับปลาแช่แข็งปลา ช่วงนี้แต่ปลาสดจะบ่ค่อยมีครับ มีแต่ปลาแช่แข็ง
อันนี้เราไม่ได้มีเติมเขานี่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นขนมจีนแห้งครับ เก็บได้เป็นปีครับพี่น้องครับพวกเอาไปฝากแล้วไป ใช้วิธีต้มครับ กินได้เลย เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูเห็ดกระตันโอ้ยายเป็นใครเนี่ย ขายกระติบเข่า ขายกระติบเข่าแล้วมาซื้อปลา <laughs> นะครับ ปลาครับ โอ้ยมีแต่ครับ เบิ่งอย่างนั้นเบิ่งมันเนาะ ปูนาบ่ ปูนาครับ นะครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนครับช่วงนี้ไข่มดแดงหลายหลายยามนี้
ไข่มดแดงก็หลายหลายโลเท่าไหร่ตัวนี้
กำลังออกเนาะยังแพงอยู่ไข่มด
โลละ 180ใช่ไหม
นะครับสกปูนแห้งก็มีครับสกปูนแห้ง ผ้าถอกผ้าถุง กับบรรยากาศเช้าวันจันทร์วันนี้ครับ มีเห็ดบด ว้าเด็กครับไข่มดแดงนี่พี่น้องเบิ่งเอาครับไข่มดแดงผักหวาน ผักหวานจากก้องเลย
เต็มได้หัน
หมด
มันเต็มได้หันจะเห็น
หมดหมดมีทั้งไข่น้อยไข่ใหญ่ครับ
เต็มหมดทุกฐานแน่
ครับ
อันนี้โล 4 ขีดเอา550ก็ได้
บรรยากาศ หักต่อเนาะ นะครับบรรยากาศตลาดมื้อนี้ครับ ไข่ เด็ก 600เลย
เต็มแน่นอนเจจะส่ง แล้วก็แซ่บอีก
ก็ มันก็บ่ค่อยเต็มปานใดเนาะ
เอ๊ะมาเต็ม
อืม
ลดให้นะแม่
ครับ
สุดๆที่
อ่ะบ่ได้อันบ่ได้แกะบ่
นี่550จะไปลดที่
ไข่มดไข่มดครับไข่มดโลละ60 บาทเอ้ยโลละ 600นะครับ
อันนี้ ขีดเอา
ไข่น้อยโลละ200ครับ อืม
เจียวขาว
ครับจักรจักรจันทร์ครับพี่น้องครับ หอย โอ้ดอก เป็นจังดอกครับอันนี้ ฮะดอกกระเจียวบ่น้อยๆเออมันยังน้อยเนาะ
ดอกกระเจียวขาว
ดอกกระเจียวขาว
เออจักบาทเลย
40 บาท อืม
ส่งขีด ใส่เอาได้ไหม
นี่ครับโอ้ไข่มดไข่มด พี่น้องไข่มดลายลาย เป็นตะซื้อเป็นตะกินนี่ก็คือไข่มดนะครับ เกี่ยวกับแต่ก็มีแต่ไข่มดครับพี่น้องครับยามนี้
มันบ่คมแม่นบ่ เฮาก็บ่เคยกิน เจ้าของเรายังบ่มาจากโตแล้วทราบว่าเราบ่มา
ครับ
ฉี่ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ เพราะใส่ฉี่เข้าไปให้เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
เออ
<laughs>
อุ้ยรังมิ้นก็มีนะครับ หัวน้ำมันเลยนะนี่ครับ หัวน้ำมันเลยนะ รังมิ้นนี่ครับ เด็ดมากเลยครับ เด็ดมากเลย ไข่มดแดง
โอ้ผักหวานครับ กรัมละ23 กรัม50 บาทผักหวานนะครับถุงละ100นี่ถุงละ100ครับผักหวาน น่าจะเป็นผักหวานปลูกแถวบ้านเฮานี่แหละครับ แล้วก็มีหวายมีหวยโอ้จักจั่นครับ แต่เป็นห่มซื้อจักจั่นเนาะ ขายดีครับ เสียงจั๊กจั่นฮ้องเซลๆแล้วครับ ครับ ซื้อทั้งที่ทั้งที่ ครับว่าจั๊กจั่นมันขายดีครับ เห็ดบดโลละ180ครับ ฮ้องเซลๆอยู่ ครับจั๊กจั่นนะครับ
ถุงเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
อัน
อันนี้90
ขายเป็นโลบ่ครับ โลเท่าไหร่ฮะ โอ้ขีดละ50 บาทครับ ปลาจั๊กจั่นฮ้องเซลๆเลย กับปลาแกงกับหน่อไม้ครับ แกงใส่ผักหวานนี่พอดีเลยนะครับ เข้าครับ นะครับ ตัวนี้ฤดูไข่มดแดงกำลังออกครับ นะครับ ก็ไข่กำลังตื่นครับ ไข่มดแดง จากดอกอย่างเนาะผมบ่เคยเห็น
ดอกยังคะนี่ ใส่แล้ว
จากดอกยังไม่ค่าบ่อยู่ จากดอกนี่อย่างครับ แล้วก็มีเขียด เขียดนาเขียดนา เขียดนาปลา กับ ปลาสดปลากด แต่ขากำลังหักเงียงอยู่นะครับ โอ้เอามือหักเลยบ่ได้เอามีดตัดบ่ หักเอาเลยเนาะ
มันลืมมีด
<laughs>
เอามีดไหม
เออหักได้อยู่เนาะ ไข่มดครับไข่มดโอ้ป่าแล้วตัวบางใหญ่เลยครับ ไข่มดจานละ100 บาทครับ กำลังใหญ่ มาทางนี้ก็จะได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องแซวๆด้วยครับ เสียงจักกระจงจักจั่นนะ นะครับขายปลา ปลาเนื้ออ่อนปลากด
ขอเลือกหน่อย1 กิโล
ปลากดปลาเนื้ออ่อน
สวมมือก่อน เออ
เดี๋ยวเปื้อน
เลยเอาหลายๆโลก็ได้
โลเท่าไหร่ไหมคะ
150ค่ะ
ปลากดโลละ150 บาทครับ
แต่พอกินอยู่
ครับพอกินครับ โลนึงก็ได้หลายเติบด้วยนะครับ โอ้ ปลา แต่นี่ก็เป็นหมักน้ำนมครับ ขายดีนะ นี่มะขามเปียกก็ขายดีนะครับหน้านี้
นมนะ แล้วอยากซื้อหมากน้ำนม
โอ้หมากน้ำนมเด็กกับลายกันหน้านี้เนาะ
ไม่ได้ค่ะ
บ่หลายลีเนาะขายเป็นได้ขายโลเท่า
อันนี้โล30ค่ะ
โลละ30หมากน้ำนมเนาะโลละ30ครับนี่ครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนแม่ค้าก็เอาของขึ้นมาครับช่วงนี้กำลังทางร้านครับกำลังเอาของมาใหญ่ก็ยาวไปนู่นแล้วครับ ยาวอยู่เลยครับ